สี่สำนักงานวัฒนธรรมคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ข้อมูลที่สำคัญนะคะใน background หรือที่มาของการถวายเทียนพรรษานะคะก็ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะทางแม่งานที่สำคัญของเราก็ ธรรมสงขลาสองนะคะก็สำนักงานวัฒนธรรมหนึ่งนะคะเรือหางยาวสิบห้า
น้ำตกโตนงาช้าง และต้นน้ำต่างๆ ก็จะไหลลงมาสู่คลองอู่ตะเภา
ได้มาร่วมกิจกรรมกิจกรรมนี้นะครับ เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับ ก็ มาร่วม
ได้ถวาย เทียนพรรษาให้กับวัดภูเต่าและวัดท่าน้ำหอ นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักบุญ ครับคณะถวายเทียนพรรษาทางน้ำ ด้านซ้ายทางพี่น้องครับทางน้ำอ้อยร้อยครับน้ำอ้อยวันวันจริงๆนะครับ น้ำอ้อยวันวันจริงๆนะครับเทียนพรรษาทางน้ำทุกทุกฐาน วัดอู่ตะเภา ชุมชนบัดดอนชุมชนฐานา ภูมิใจและก็รู้สึกยิน
กิจกรรมแห่เทียนพรรษาทางน้ำเนี่ยทำบุญเก้าวัดเนี่ยในปีนี้นะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับ
ทำพิธี ในเรื่องของ ด้านการถวาย นะครับ
เทศบาลคลองแหเทศบาลผู้เกี่ยวข้อง
เทียนพรรษานะครับ
เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้นะครับมีทั้งอาจารย์มีทั้งอาสาสมัครผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเพราะนั้นถือว่าเป็นพหุวัฒนธรรม
พิธีอาราธนา อีกสักครู่นะครับ หลังจากประเภทได้ ท่านประการเปิดเรียบร้อยนะครับ
ที่จำเป็นยิ่งที่เทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยเราร่วมกับพี่น้องทุกฝ่ายทุกฝ่ายประเพณีนี้ไว้ให้ยั่งยืนยาวนานต่อไป
พิธีก็คงจะเริ่มขึ้นนะครับ ขอเชิญครับขอเชิญครับทางที่เดินทาง
นะครับ ซึ่งอย่างน้อยที่สุดก็
มา
ให้
ถวายเทียนพรรษา
นอกจากความสาความรักความสามัคคีแล้วและ
ทางน้ำวันนี้นะครับ ห้าที่นั่งผักพรนะครับห้าที่นั่งมองก็
ให้ ลูกหลาน ชนรุ่นหลังได้เห็นว่า
นะครับ
ประเพณีนี้เป็นประเพณีสำคัญตั้งแต่สมัยพุทธกาล
มี น้ำ อ้อยนะครับมีน้ำอ้อยลูกหลานนะครับ
สุโขทัยเรื่อยมาจนกระทั่งกรุงรัตนโกสินทร์และตรงทั้ง
มีขนม
รัชกาลรัชกาลที่สิบเราเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะ
หวานหวานบริการ พี่น้องบางคน
ดูแลประเพณีนี้ให้ยั่งยืนต่อไป
นะครับมีน้ำดื่มเย็นๆนะครับ